โดยพื้นฐานผมชอบช่วงล่างรถฮัมวี่ เมื่อสมัยก่อนเราจะมองเห็นว่ารถฮัมวี่เขาเรียกว่าสิงห์ทะเลทรายใช่ปะ แล้วเห็นเขาวิ่งข้ามไปไกลๆได้น่ะจะมีรถเข้าปงเข้าป่าเราก็มองช่วงล่างรถคันนี้มันน่าจะวิ่งดีอะไรประมาณนั้น น่าจะย้อนหลังไปประมาณ15 ปีช่วงแรกอ่ะ ก็มีทำอุปกรณ์แคมปิ้ง แล้วก็เริ่มทำอู่เล็กๆแล้วก็เที่ยวเพราะบางครั้งการเที่ยวเราก็ใช้อุปกรณ์แคมปิ้งด้วย เที่ยวไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อยมันก็ขยายมาจนถึงทุกวันนี้แหละ ก็รถทั่วไปอย่างเงี้ย วางคานวางเครื่องดัดแปลงช่วงล่างซ่อม ครับแล้วก็จะมาเพิ่มในส่วนของ accessory พวกอุปกรณ์ที่ใช้กับรถอู่ที่ทำรถงานดัดแปลง ส่วนใหญ่วันๆก็จะวิ่งแต่โรงกลึง ซึ่งถามว่าเหตุการณ์พวกนี้เคยเกิดขึ้นกับเราเมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้วพี่ปอมเคยสังเกตไหมผมหยุดแข่งรถไปพักหนึ่ง เพราะว่าด้วยเหตุผลพวกเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ ทำให้เราเนี่ยวันๆเนี่ยไปโรงกลึงทุกวัน ก็เลยคิดว่าจะตัดช่องว่างตรงนี้ยังไง เพราะว่า ตัดต่อเพลาก็ลงกลึงกลึงนู่นนี่นิดหน่อยก็ต้องลงกลึง สุดท้ายพอลงเครื่องมือก็งานก็จะทำงานง่ายขึ้น เนี่ยคือเป็น สาเหตุ สร้างรถแข่งขึ้นมาอีก คือถามว่าคนเราทำอู่ มันต้องมีความชอบก่อนนะผมมองว่าหนึ่งผมชอบเรื่องการเที่ยว เที่ยวป่าเที่ยวอะไรพวกนี้ทำอู่ก็คืออาชีพ แต่ถามว่าในอาชีพจะต้องมีความชอบ ก็เอาเที่ยวป่าบ้างแข่งขันบ้าง แล้วสิ่งที่ได้กลับมาคือเป็นการพัฒนาอุปกรณ์ที่จะเอาไปใส่ในตัวรถ ผมมอง แบบนั้นมากกว่า โอ้รถแข่งคันแรก เครื่อง 1U ฮีโร่หัวเดี่ยวคาน 80 หน้าหลัง คันที่2ก็ เครื่อง 3S Body Suzuki แล้วก็นี่มาคันสุดท้าย ก็คงจะสุดท้ายแล้วครับ หมดคันนี้ก็คงจะไม่ทำแล้ว ก็ช่วงล่างหน้าก็เป็นของพี่แหลม เป็นปีกนกพี่แหลม ส่วนเฟรมเฟิร์มก็ขึ้นแล้วก็ประกอบงานที่นี่ เครื่อง Honda เกียร์นิสสัน แอร์ล็อกเกอร์หน้าหลัง โช้คคอตบิด แล้วก็จะเพิ่มเติมตรงส่วนของคานหลัง ที่เป็นคานเขย่ง เพราะส่วนใหญ่เราจะเห็นกันว่าการเทคขึ้นเนินทางชัน หน้าพ้น กระโปรงหลังมันจะติดถูกต้องไหมครับก็แค่ให้กระโปรงมันยกขึ้นมาแค่นั้นเอง ก็อย่าง ไปสังเกตคานวอลโว่เมกาครูเซอร์สังเกตจุดเยื้องศูนย์เพลาจะขึ้นไป 5-6 นิ้ว ก็อาศัยหลักการตรงนั้นแหละครับ ก็วินจรวดผมก็สร้างเองขึ้นเองอยู่แล้ว ครับแล้วก็แขน link arm อะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเอาพวกอลลอย 7075 มาทำ เพื่อลดน้ำหนักรถลงมา เพราะว่าผมคนหนึ่งอะผมจะเป็นคนเชื่อที่ว่า เมื่อรถเบาขึ้น เครื่องจะแรงขึ้นเหมือนกับว่ารถเราซีซีกำลังเท่าเดิมถ้าแบกของหนัก กับซีซีเท่าเดิมถ้าแบกของเบา ผมจะให้ความเชื่ออย่างนี้ ถ้าน้ำหนักเบาผมว่ารถมันจะแรงขึ้น อันนี้จริงเปล่าผมไม่ทราบนะ <laughs> เราก็ดู ฝรั่งเขาทำบ้าง แล้วก็ดูว่ามันมาเหมาะกับการใช้งานบ้านเราหรือเปล่าเท่านั้นเอง ฝรั่งรถก็คันเบลเลอร์บาลายาง40บ้านเรายาง40มาวิ่งในสนามแข่งก็ไม่ได้ ไปเที่ยวป่าก็ไม่ได้ มันก็น่าจะมาจากจุดตรงนี้แหละครับ เชียงกงและส่วนใหญ่ครับเพราะว่าถ้าเอาอุปกรณ์ใหม่คงไม่ไหวยกเว้นว่าพวกอุปกรณ์ซิ่งพวกเพลาหัวจ้อยเฟืองพวกเนี้ย ก็จำเป็นจะต้องใช้ของที่มันดีนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวก็ไม่มีผลแต่พอการแข่งขัน มันก็เสียโอกาสผมมองอย่างนั้น Service ซ่อมแก้ไขอย่างเงี้ย คือบางครั้ง โดยสรีระโดย body ของการสร้างรถอะ ทุกอย่างไม่ได้เริ่มครั้งเดียวแล้วก็คิดครั้งเดียว บางครั้งวางคานไปเล่น step นี้พอเล่นหนักไปเรื่อยๆอ้าวไม่พออีกละ ก็อาจจะมีการเพิ่มหรือมีการแก้ เพราะว่าอย่าลืมว่า รถเที่ยวป่า ไม่ใช่รถแข่ง แต่ถ้าเป็นรถแข่งทุกอย่างอาจจะต้องถูกคิดไว้ก่อน แต่รถเที่ยวป่าคือ คนที่มาทำรถเที่ยวป่าจะมองว่าทำขนาดเนี้ยไปเที่ยวป่าได้ แต่พอไปเที่ยวอาจจะโดยพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือลักษณะการของการเที่ยวที่มันหนักขึ้นไปเรื่อยๆรูปแบบกับทรงเดิมเนี่ยจะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ตัวรถตอนนี้ไม่ได้อยู่ไปเก็บรายละเอียดอยู่ ก็เครื่อง D-Max เกียร์ออโต้ซิ่ง คอยโอเวอร์โชคหน้าหลัง winch จรวด1ตัว แล้วก็ winch เพลา standard อีกตัวนึง นะตัวนั้นนะแล้วก็น้ำหนักเบา ตอนนี้เอาไปเก็บรายละเอียดอยู่ body เต็มเปี้ยเลยนะ ก็คือเที่ยวป่าแต่เจ้าของให้ concept ว่า อยากแข่งด้วย แต่ขอให้เป็นทรงรถเต็มๆ มีครับมีแต่ถ้าไงต้อง <laughs> ขอไว้นิดนึงเพราะว่าให้สำเร็จเป็นตัวก่อน คือตอนนี้โครงร่างมาเรียบร้อยแล้ว ก็จากที่เราปรึกษาเพื่อนกันที่คนที่เล่นรถอะ ว่าความเป็นไปได้มีละแต่ น่าจะอีกสัก 2-3 เดือน คิดถึงเหมือนเดิมครับแต่ไม่ค่อยได้มีเวลาไปเยี่ยมหา <laughs> ช่วงหลังวันเสาร์หยุดก็จะพยายามไปหาบ่อยๆ